สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนครับ นี่คือคลิปสุดยอด 10 อันดับโปเกมอนในตำนานที่เก่งที่สุด โดยมีโปเกมอนในตำนานตั้งแต่ Gen 1 จนถึงปัจจุบันครับ Gen ที่ 9 ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 72 ตัวนี้ครับ แต่การจัดอันดับครั้งนี้ครับจะมีโปเกมอน 9 ตัวครับไม่อยู่ในนี้ เนื่องจากว่า 9 ตัวที่ว่านี้ครับไม่ถูกเพิ่มเข้ามาในภาคล่าสุด พี่แล้วอาร์ซิอุสล่ะทำไมถึงไม่มีอาร์ซิอุสมันเป็นโปเกมอนมายานะน้องมันไม่มีอ้าวแล้วมิวล่ะพี่มิวก็ด้วยมันเป็นมายาน้อง ตัวไหนครับที่มันไม่อยู่ในภาพนี้ครับไม่ใช่โปเกมอนในตำนาน เข้าใจตรงกันนะเด็กๆ ดังนั้นครับในการจัดอันดับเนี่ยเราไม่ว่ากันที่สเกลพลังในอนิเมะหรือสมุดภาพโปเกมอน เนื่องจากว่าสเกลเนี่ยมันค่อนข้างเชื่อถือได้ยากแล้วก็พังทำให้การจัดอันดับครั้งนี้ครับเราจะเอาสถิติในเกมภาค Scarlet Violet ครับเป็นตัววัดเช่นเคย เพื่อนๆสามารถไปดูข้อมูลส่วนนี้กันได้ครับในแอป Pokemon Home ครับในมือถือ ซึ่งผมเนี่ยจะดึงข้อมูลจากตรงนั้น เอาล่ะ10อันดับนี้ครับจะมีตัวอะไรบ้าง แล้วใครครับจะครองอันดับที่ 1 มาดูกันเลยครับกับ 10 อันดับโปเกมอนในตำนานที่เก่งที่สุด อันดับที่ 10 วูโรสจู่โจมครั้งเดียว เจ้าของท่า Wicked Blow ที่เป็นท่าโจมตีแล้วติด cri แน่นอน ที่สำคัญครับมีความสามารถ Unseen Fist ที่ตีทะลุการป้องกันได้ Protect แตกแน่นอนทำให้โปเกมอนครับที่อยู่ข้างหน้ามันเนี่ยไร้การป้องกันสุดๆ การเล่นวูโรสครับเป็นสายบุกจ๋าๆ หากสู้ความเร็วไม่ได้เนี่ยวูโรสครับยังมีท่า Sucker Punch ครับที่เป็นท่า Priority อีก โอ้โหท่าทั้ง2โหมดนี้ครับไม่แตกต่างกันมากสำหรับไอเทมครับก็ถือเน้นเอาตัวรอดครับก็คือถือ Focus Sash เอาไว้มากที่สุดทำให้ตัวมันครับเป็นตัวที่อยู่ได้ทุกทีมครับแค่หมัดของมันเนี่ยต่อยเพียวๆก็เจ็บกันแล้ว แต่ถ้าเกิดจะให้หนักกว่านี้เนี่ย Terastal ความมืดเนี่ยครับคือที่สุดถูกนำมาใช้เยอะที่สุดครับทั้ง2โหมด ในเรื่องของอันดับครับโหมดซิงเกิลอยู่ในอันดับที่ 58 และ double ครับอยู่ในอันดับที่ 16 น่าเสียดายครับที่ซิงเกิลเนี่ยมีคู่แข่งเยอะมากๆครับทำให้อยู่ในอันดับที่ 10 ครับ อันดับที่ 9 ครับติ่งลู่สุดยอดโปเกมอนภัยพิบัติที่มาใหม่ที่มีความสามารถดีเวอร์ครับ Vessel of Ruin ที่ลดพลังโจมตีแบบ special ทุกตัวครับยกเว้นตัวที่มีความสามารถนี้ครับ 25% และไม่ว่าจะโหมดซิงเกิลหรือ double ครับท่า signature ของโปเกมอนภัยพิบัติครับถือว่าใช้คุ้มมากครับ Ruination ที่จะตัดเลือดฝั่งตรงข้ามครึ่งหนึ่งเพื่อตัดเลือดตัวหนาหรืออาศัยจังหวะเปลี่ยนสวิตช์เปลี่ยนตัวออกมาไม่รู้ส่งอะไรมาแต่ตัดไว้ก่อนครับแล้วก็มีท่าโจมตีประเภทดินครับตามนี้เลย ติ่งลู่ครับมี stat ที่ออกมาดูแบบ perfect มากครับทั้งรุกทั้งรับและยิ่งไปถือแอสเวสอีกครับโอ้โหตัวมันยืนทนไปอีกครับและเป็นไอเทมยอดนิยมครับทั้ง2โหมดสำหรับ Terastal ครับนิยมเป็นพิษมากที่สุดครับเนื่องจากว่าการรับมือ Fairy แล้วก็ต่อสู้ที่มันแพ้ทางเนี่ยพอเปลี่ยนพิษปุ๊บมารับมือได้แบบครอบคลุมสุดๆในอันดับครับซิงเกิลครับอยู่ในอันดับที่ 7 ถือว่าเข้มปัดเลยและ double ครับอยู่ในอันดับที่ 50 ติ่งลู่ครับเป็นหนึ่งในโปเกมอนภัยพิบัติที่มาแรงและเล่นแทรกได้ทุกทีม อันดับที่ 8 ร่วมไคโอก้าและโคไรดอน ขอพูดถึงตัวไคโอก้ากันก่อนเลยนะครับ เป็นหนึ่งตัวครับที่เรียกสภาพอากาศฝนตกที่ดีที่สุดตัวหนึ่ง แม้ว่าภาคนี้ครับจะแปลงเกนชิไคโอก้าไม่ได้ แต่สามารถเล่นได้ดีอยู่แล้วครับเป็นทุนเดิม มีท่าประเภทน้ำครับที่รุนแรงอย่าง Origin Pulse หรือจะเป็น Water Spout ครับ ในซิงเกิลเนี่ยจะเล่นซาแต่ Water Spout กันอย่างเดียวเลยครับเป็นหลัก แล้วก็ถือ Choice Scarf ครับเพื่อเพิ่มความเร็วไปอีกครับ แล้วก็เป็นอันดับ1ครับของโหมดนี้ครับไอเทมชิ้นนี้ แต่สำหรับโหมด double ครับก็มีทั้ง2ท่านี้ครับให้เลือกใช้ แต่ไอเทมที่ถือเนี่ยจะเลือกใช้ตามสถานการณ์แล้วก็ทีม ด้วยความที่เราเนี่ยขายท่าน้ำเป็นหลักครับ การแปลงเทอร์สตัลครับก็ไม่พ้นน้ำเช่นกันครับ มันแรงอยู่แล้วครับก็แรงขึ้นไปอีกครับฝนก็ตกไปอีกทำให้โหมดซิงเกิลครับอยู่ในอันดับที่ 27 และ double ครับอยู่ในอันดับที่ 21 ครับ ส่วนโคไรดอนต้องเรียกว่าเตะกราดอนตกก็ว่าได้เพราะพี่แกสามารถเปิดแดดเองได้ด้วย และประเภทของโคไรดอนครับก็ดีด้วยนะ คือต่อสู้และมังกร ท่าโจมตีหลักๆของโคไรดอนครับจะมีทั้งไฟ มังกร และต่อสู้ ซึ่งท่าโจมตีมังกรเนี่ยก็คือ Scale Shot ที่ถูกนำมาใช้ในโหมดซิงเกิลพร้อมกับไอเทมที่ถือไว้ก็คือ Rolled Dice ส่วน double เนี่ยจะเน้นไปที่ Clear Amulet ครับในการถือ ท่าโจมตีเองก็เน้นไปที่ท่า signature ครับอย่าง Collision Course ที่เป็นท่าประเภทต่อสู้ คิดดูนะครับโคไรดอนเนี่ยเปิดทั้งแดด มีท่าไฟที่แรงครับอย่าง Flare Blitz ทำให้การเลือกใช้เทเลสตอลครับตกไปที่ประเภทไฟครับ ใช่ครับ ไฟเนี่ยคือที่สุดของโคไรดอน ซึ่งทำให้โคไรดอนครับเป็นประเภทไฟ มีแดด แรงขึ้นไปอีกหลายขุมมาคิดดู ในอันดับครับซิงเกิลเนี่ยโคไรดอนครับอยู่ในอันดับที่ 11 และ double ครับอยู่ในอันดับที่ 30 ถือว่าเป็นเทพประจำภาคครับที่เก่งมากๆ และเป็นตัวเปิดแดดที่ดีที่สุด อันดับที่ 7 บัตเร็กขี่ม้าขาว โปเกมอนในตำนานครับที่ดูโหดเก่งสุดๆครับในทีม Trick Room แถมตัวมันเองเนี่ยสามารถเปิด Trick Room เองได้อีกด้วยครับ หากมันอยู่ใน Trick Room ครับเกมบุกเนี่ยจะเป็นของมันทันที ยิ่งมีความสามารถครับ S1 ครับที่เมื่อตัวมันครับน็อกฝั่งตรงข้ามได้เนี่ยมันจะ boost stat ในด้านพลังโจมตีกายภาพอีก1ระดับ โอ้โห แน่นอนแล้วครับว่ายิ่ง KO เนี่ยมันยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆครับ ไม่เพียงแค่นั้นครับยังกันไม่ให้ฝั่งตรงข้ามกินเบอร์รี่อีกสำหรับเรื่องไอเทมครับที่ถือเนี่ยจะเล่นไม่เหมือนกันครับในซิงเกิลเนี่ยเน้นยืน เน้นฟื้นเลือดสำหรับ double ครับจะถือเป็น Clear Amulet ครับเพื่อการลดพลัง การใช้งานครับของเทเลสตัลเนี่ยในแต่ละโหมดเนี่ยจะไม่เหมือนกันด้วยซ้ำครับดูเล่นไปตามสถานการณ์และทีม ในโหมดซิงเกิลครับจะเลือกใช้เป็นเทเลสตัลไฟฟ้ากันมากที่สุด เนื่องจากว่าบางตัวเนี่ยพอมันเจอบัตรเด็กขี่ม้าขาวเนี่ยมันจะแปลงเป็นเทเลสตัลน้ำครับนั่นแหละฮะทำไมถึงโหมดซิงเกิลถึงติด Tera Blast เอาไว้ครับเพราะว่ามันจะยิงเป็นไฟฟ้านั่นเองครับนี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมถึงติดเทเลสตัลไฟฟ้านั่นเอง ในส่วน double ครับเน้นยืนนานๆอยู่สนามให้นานที่สุดประเภทของมันก็จะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ที่มันเป็นปัญหาครับในเรื่องอันดับครับบัตรเด็กขี่ม้าขาวซิงเกิลอยู่ในอันดับที่ 41 และ double ครับอยู่ในอันดับที่ 12 ทำให้เกม double ครับบัตรเด็กขี่ม้าขาวเนี่ยถือว่าเป็นหัวโจกของทีมครับทำให้ทีม Trick Room นั้นดูมี power มากๆ อันดับที่ 6 อวีหวีหนึ่งในโปเกมอนภัยพิบัติที่เป็นตัวจี๊ดเลยครับ ความสามารถลดพลังป้องกัน special ทุกคนบนสนาม 25%ซึ่งตัวมันเนี่ยตีแบบ Special Attack ด้วยทำให้การโจมตีของมันนั้นแรงขึ้นไปอีกครับ และก็ในโหมด double ครับจะมีติดท่า Snarl ไว้ครับ เพื่อลด stat พลังโจมตี special นิสัยเนี่ยก็เน้นไปที่การเพิ่ม special อย่างหนักเลยครับ อย่าง Modest ไม่เพียงแค่นั้นไอเทมที่ถือกันทั้ง 2 โหมดคือ Choice Scarf ครับ ที่เอาไว้ช่วยให้เพิ่มความเร็วไปอีก เพราะตัวมันเนี่ยเร็วอยู่ที่มาตรฐานเลยครับ 100 แต่การออกท่าโจมตีก่อนเพื่อสร้าง damage เพื่อน็อกใครสักคนหนึ่งเนี่ยถือว่ามันทำหน้าที่ของมันได้ดีมากแล้ว และพลังโจมตีของมันก็ไม่ใช่น้อยนะ แถมความสามารถมาไปลด Special Defense อีก damage ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีก มันอัดทะลุหลอดกันแน่นอน ในโหมดซิงเกิลครับจะเน้นการบุกแบบจัดๆ Terastal ครับจะเป็นประเภทไฟกันทั้งหมดสำหรับ double ครับจะเลือกเป็นประเภทผีมากกว่า เนื่องจากว่าจากการท่า Priority อย่าง Fake Out หรือจะเป็น Extreme Speed และหลบการโจมตีประเภทต่อสู้ได้อีกด้วย ในเรื่องอันดับของอวีวีครับซิงเกิลอยู่ในอันดับที่ 20 และ double อยู่ในอันดับที่ 17 หากต้องการ damage จัดจ้านสักตัวหนึ่งโปเกมอนภัยพิบัติตัวนี้ครับเป็นตัวเลือกที่ไม่เลว อันดับที่ 5 บัตเร็กขี่ม้าดำ อีกหนึ่งสายครับของบัตเร็กครับที่เป็นสาย special มีทั้งความเร็วและความแรง และท่าประจำตัวครับอย่าง Astral Barrage ที่ตีหมู่อีก เป็นท่าที่แบบล้างบางฝั่งตรงข้ามได้แบบเป็นอย่างดีเลย และแน่นอนครับว่าความสามารถ S1 ครับน็อกปุ๊บเพิ่มพลังโจมตีด้าน special ครับไปอีก 1 ระดับ และด้วย stat ของมันครับจะตรงกันข้ามกับบัตเร็กขี่ม้าขาวครับทำให้ตัวนี้ครับเร็วแทนและเร็วมากๆครับเร็วถึง 150 ครับเป็นอันดับ 3 ของเกมอ่ะไอเทมที่ถือครับในแต่ละโหมดเนี่ยโหมดซิงเกิลครับจะเลือกเป็นการชิงจังหวะ และวัดกันที่ความเร็วครับไม่ว่าจะเป็น Focus Sash หรือจะเป็น Choice Scarf ก็ดี ส่วน double ครับจะเน้นไปที่ damage จ๋าๆเลยเน้นๆ ยิงทีคือกะไม่ให้ฟื้นกันเลยทีเดียว แต่ข้อเสียใหญ่ของมันเนี่ยคือแพ้ความมืดคูณ 4 ครับทำให้มันตกเป็นเป้าได้ง่ายครับสำหรับท่า Sucker Punch แต่เกม gen นี้เอาตัวรอดได้ครับด้วยการ Terastal เป็นประเภท Fairy แค่นี้ก็หมดห่วงแล้วอ่ะ อันดับของบัตรเล็กขี่ม้าดำครับซิงเกิลครับอยู่ในอันดับที่ 10 และ double ครับอยู่ในอันดับที่ 7 ทั้งความเร็วแรงกลับมาพังงาดได้มากกว่าเดิมครับเพราะ mechanic ของ gen 9เนี่ยยิ่งล้มมันยากขึ้นไปอีกทำให้เป็นโปเกมอนประเภทผีและพลังจิตที่เก่งที่สุดในตอนนี้ อันดับที่ 4 เป้าเจียนโปเกมอนภัยพิบัติที่เป็นตัว sweep ได้ดีมากๆ มีความสามารถ Sword of Ruin ครับที่จะลดพลังป้องกันกายภาพถึง 25% น่ะซึ่ง base ตัวมันเนี่ยตีแรงอยู่แล้วครับ 120เฉาะหน้าทีคือหน้าแหกกันแน่นอนครับ แล้วก็มีท่าโจมตีที่แบบใช้งานได้ดีทั้งนั้นครับ โอ้โห ดูได้เลยฮะ แถมตัวมันเนี่ยก็เร็วใช้เล่นด้วย ยังมีท่า Priority ที่ Stab อีกนะ แล้วมีตั้ง 2 ท่าด้วย นั่นคือ Sucker Punch ครับ แล้วก็ Ice Shard ในเรื่องของนิสัยเนี่ยการเล่นก็คล้ากันไปครับในแต่ละโหมด ก็ขึ้นอยู่กับทีมที่ใช้กันด้วย ด้วยความเร็วแต่บางเฉียบแบบนี้เนี่ยจึงเน้นเอาตัวรอดเป็นหลักครับ ก็ถือ Focus Sash กันเอาไว้ตั้ง 2 โหมดเนี่ย แต่ตัวเลือกรองครับซิงเกิลเนี่ยเลือกด้วยความแรงครับ Choice Band แต่ถ้าเป็น double เนี่ยจะเลือกแรงขึ้นไปอีกครับด้วยการถือ Life Orb ส่วน Terastal ครับจะคล้ายๆเหมือนบาตาเล็กขี่ม้าขาวครับจึงเลือกเป็นไฟฟ้ามากที่สุดในโหมดของซิงเกิลส่วน double ครับเลือกกันเป็นประเภทผีมากที่สุดครับเพื่อไม่ให้โดนหยุดด้วยท่า Fake Out หรือโดนท่าประเภทต่อสู้ ซึ่งตัวมันเนี่ยเจ็บถึง 4 เท่า มาดูกันที่อันดับครับเป้าเจี้ยนเนี่ยในอันดับซิงเกิลอยู่ในอันดับที่ 2 ครับโอ้โห และเป็นตัวที่ยอดนิยมครับในหลาย ๆ ทีม ส่วน double ครับอยู่ในอันดับที่ 18 นี่คือหนึ่งในโปเกมอนภัยพิบัติที่เก่งที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ เข้าได้กับทุกทีม อันดับที่ 3 มิไรดอนโปเกมอนในตำนานครับประจำปกอีกตัวที่เรียกว่าความสามารถอย่างดีครับ เปิด field ไฟฟ้าเองได้ด้วย Hedron Engine ซึ่ง field ไฟฟ้านี้ครับเพิ่มพลังไฟฟ้าไปอีกครับ 30%ไม่เพียงแค่นั้นครับความสามารถ Hedron Engine เนี่ยเพิ่มพลังโจมตี special ไปอีกครับ 33%เมื่ออยู่ใน field ไฟฟ้าครับ โอ้โห damage นี่คือเพียงพอแล้วครับ ซึ่งท่าโจมตีหลักๆครับก็ตามนี้เลยท่าประจำตัวของเขาครับ Electro Drift ครับ ทั้งความสามารถทั้งไฟฟ้าความแรง STAB อีกต่างหากบอกเลยว่าไส้แตกครับ ไม่เพียงแค่นั้นครับ ตัวมันเนี่ยเรียนท่าประเภท Fairy ได้อีกด้วยครับ อย่าง Dazzling Gleam ในเรื่องของนิสัยเนี่ยเรียกได้ว่าแล้วแต่ทีมเลยทีเดียวครับ ตัวมันแต่เดิมเนี่ยมันทั้งเร็วแล้วก็แรงอยู่แล้ว แต่การเลือกใช้ไอเทมครับแทบจะใช้เหมือนกันเลยครับ ก็คือ Choice Scarf ที่อาศัยความเร็ว ชิงตีก่อนด้วยพลังที่แบบล้นเวอร์ๆเลย การเลือกใช้ Terastal ครับ ประเภทน้ำแข็งเนี่ยถูกหยิบมากที่สุดครับในโหมดซิงเกิลเพื่อรับมือกับโปเกมอนประเภทดิน อย่างกาจิกุมะพระจันทร์สีเลือด หรือจะเป็นติ่งลู่ เนื่องจากว่ามิเรดอนครับติดท่า Tera Blast เอาไว้ครับเพื่อยิงสวนมันนี่แหละ ส่วน double ครับเลือกใช้เป็นประเภท Fairy มากที่สุดครับเป็นหลักเลย เพื่อแก้การเจอตัวมันเอง ในเรื่องของอันดับครับมิเรดอนครับซิงเกิลอยู่ในอันดับที่ 8 และ double ครับอยู่ในอันดับที่ 11 นี่ถือว่ามิเรดอนครับมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยบอกเลยว่าโชว์ความเก่งของเทพประจำภาคได้ดีเลยทีเดียวครับ อันดับที่ 2 ครับโอกาปองโปเกมอนในตำนานตัวใหม่ที่เป็นเพียงแค่เทพรอง แต่ถูกหยิบมาเยอะมากๆครับเนื่องจากว่าน้องโอกาปองเนี่ยมีถึง 4 หน้ากากครับ หน้ากากสีทิว หน้ากากบ่อน้ำ หน้ากากเตาไฟ และหน้ากากฐานราก ถูกแบ่งออกเป็น 4 ประเภท และยังมีความสามารถแตกต่างกันไปอีก แต่ตัวที่นิยมครับคืออะไรครับ มันคือหน้ากากเตาไฟครับ เป็นหน้ากากไฟที่ถูกหยิบมากที่สุดครับในทั้ง 2 โหมด แต่ส่วน double เนี่ยจะมีรองลงมาหน่อย นั่นคือการหยิบหน้ากากบ่อน้ำ จุดเด่นของโอกาปองคือ หากตัวมัน Terastal ครับหน้ากากเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามที่ถือเลย และ ability จะถูกเปลี่ยน ซึ่งหน้ากากเตาไฟเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีให้ครับ1ระดับ แต่ถ้าเป็นหน้ากากน้ำเนี่ยจะเพิ่มพลังป้องกัน special ให้ ที่สำคัญครับมีท่าประจำตัวด้วยครับอย่าง Ivy Cudgel ที่มีโอกาสติด cri และประเภทที่ตีไปเนี่ยจะตามหน้ากากที่ถือไว้ด้วย ท่าโจมตีครับมีความหลากหลายมากๆครับ ตีดูดเลือด มีท่าป้องกันสร้าง damage ได้อีกอย่าง Spiky Shield สำหรับ Terastal ครับก็เป็นไปตามหน้ากากได้เลยครับแน่นอนเพราะว่าก็คือไฟ อันดับของโอกปองครับซิงเกิลครับทำเอาไว้อันดับที่ 6 ครับ และ double ครับอยู่ในอันดับที่ 4 ถือว่าเป็นโปเกมอนครับที่มีความหลากหลายในตัว ปรับตัวตามสภาพทีมได้ดีครับ ถือว่าโหดมากๆ และมาถึงอันดับที่ 1 ครับ วูโรโอสจู่โจมต่อเนื่อง น่าตกใจละสิที่หมีตัวนี้ครับติดอีกครั้ง และโผล่มาอีกทีคืออันดับที่ 1 เนื่องด้วยความสามารถสุดโกงครับ Unseen Fist ครับที่ป้องกันไม่ได้ และท่าประจำตัวสุด OP ครับที่ตีถึง 3 ครั้ง แถมการันตี cri อีกต่างหากทำให้ไอเทมอย่าง Focus Sash ครับไร้ความหมาย ไม่เพียงแค่นั้นยังมีท่า Priority อีกที่ STAB ตัวมัน นั่นคือ Aqua Jet ซึ่งในซิงเกิลไอเทมที่ถือมากที่สุดคือ Parching Glove ที่จะทำให้ท่าประเภทหมัดแรงขึ้นอีก 10%และการโจมตีที่ไม่สัมผัสตัว เพื่อไม่เสี่ยงการโดนเอฟเฟกต์ของฝั่งตรงข้ามเมื่อตีสัมผัสตัว แต่ปัญหาคือความสามารถ Unseen Fist จะทำงานเมื่อสัมผัสตัวเท่านั้น ดังนั้นถ้าวูโรโอสถือไปแล้วก็ไม่มีความหมายนี้ใช่ไหม ใช่ครับ เนื่องจากว่าซิงเกิลไม่มีใครป้องกัน ต่อยไปเลยครับ ดังนั้นเอาความสามารถนี้ออกไปแล้วเพิ่มความแรงไปเลย เพื่อให้ท่าประจำตัวครับอย่าง Surging Strike เนี่ยแรงขึ้นไปอีกสำหรับโหมด double ถือว่าเป็นอีกแนวหนึ่งเลย ถือ Focus Sash กันมากที่สุด เน้นเอาตัวรอด ด้วยตัวมันเป็นบุกฝ่ายเดียวเลยทำให้เทอร์สตอลครับที่ถูกเลือกนั้นเป็นประเภทน้ำมากที่สุดในทั้ง 2 โหมด เพิ่มความแรงประจำท่าเข้าไปอีกครับ โอ้โห บอกเลยว่าเบิ่มเบิ่มในอันดับครับบูโรโอสครับซิงเกิลอยู่ในอันดับที่ 4 และ double ครับอยู่ในอันดับที่ 1 เรียกว่าเป็นตัวยอดนิยมที่สุดเข้าได้ทุกทีม และมี damage จัดจ้าน มีท่าประจำตัวที่ตี cri ถึง 3 ครั้งอีก โอ้โห และนี่คือ 10 อันดับโปเกมอนในตำนานที่เก่งที่สุด แต่ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูดีๆครับว่ากฎการเล่นรอบนี้เนี่ยมันเป็นการเลือกโปเกมอนเทพใหญ่ครับได้แค่ตัวเดียวต่อ1ทีม ดังนั้นการเลือกเทพรองครับไม่ว่าจะเป็นวูราโอสหรือจะเป็นโอกปองเนี่ยมันใส่ได้แน่นอนครับจึงถูกหยิบมาเล่นเยอะทำให้โอกาสมันขึ้นอันดับสูงๆเนี่ยมันเยอะด้วย แต่เทพใหญ่เนี่ยค่อนข้างต้องเลือกดีๆครับว่า 1 ตัวจะใส่อะไรในทีม และต่อจากนี้เดี๋ยวผมจะแบ่งให้สำหรับเทพใหญ่เท่านั้นครับ อันดับที่ 1 ครับมิเรดอนนั่นเองครับ อันดับที่ 2 บัตเตเล็กขี่ม้าดำอันดับ 3 ครับบัตเตเล็กขี่ม้าขาว อันดับ 4 ร่วมโคไรดอนและไคโอก้าอันดับที่ 5 ครับเทเลบากอสและซาเชียน เอ๊ะ มีเทเลบากอสกับซาเชียนด้วยเหรอ ผมจะบอกแค่ 5 อันดับโปเกมอนเทพใหญ่พอแล้วกัน เพราะต่อจากนี้ครับ ผมจะมาพูดถึงโปเกมอนในตำนานอันดับ 11 ถึง 30 หลังอูราโอสจู่โจมครั้งเดียวครับว่ามีตัวอะไรกันบ้าง อันดับที่ 11 ร่วมครับเทเลบากอสและซาเชียน อันดับที่ 12 เรโดรอสในฟอร์มสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ อันดับที่ 13 ครับลูนาร่า อันดับที่ 14 ครับทอร์เนรอส อันดับที่ 15 มูเกเนนาอันดับที่ 16 ครับเรโดรอสฟอร์มอวตาร อันดับที่ 17 ร่วม กาดอนและโฮโอ อันดับที่ 18 ครับซามาเซนตา อันดับที่ 19 ลูเกีย อันดับที่ 20 เคสซิเลีย อันดับที่ 21 ฉงเจียน อันดับที่ 22 เอนเต้ อันดับที่ 23 ลาติโอส อันดับที่ 24 เนคอสมาแผงคอแห่งสนธยา อันดับที่ 25 เลจิเอริคิ อันดับที่ 26 แบ็คเคียวเรม อันดับที่ 27 ร่วม ลาติอาสและเลจิดาโก อันดับที่ 28 ร่วม Thunder และกาล่าไฟเยอร์ อันดับที่ 29 ร่วม เรคควาซ่าและเลจิกิกัส และอันดับที่ 30 คิจิคิกิสึ และนี่ครับคือทั้งหมดของคลิปโปเกมอนในตำนานที่เก่งที่สุด